ตะลุยกินที่ตลาดนัดมศว
ตะลุยกินที่ตลาดนัดมศว
เราอยู่กันที่ลูกชิ้นทอด
ราชภัฏ
ราช ราชราชวัตรมาจากตลาดราชวัตรใช่ไหมครับ
อ๋อ
ครับ
ราช ราชภัฏไปเลยราดน้ำจิ้มหรือแยกขา
ราชวัตรโอเคเดี๋ยวมาชิม
ราดไปเลยค่ะ
น้ำจิ้มข้นมากอะทุกคน
ขอบคุณค่ะพี่เจจ่ายตังค์ ร้อน ไม่หรอ ไม่ร้อนหรอ แต่ว่าร้อนเพิ่งขึ้นไปเมื่อกี้
เท่าไหร่ครับลดเหลือ เราเล่น เราเล่นเราเล่นเรียบร้อยครับ
ขอบคุณนะคะ ขอบคุณมากค่ะ
เราอยู่กันที่เอ้ยอยู่ที่อีกอะลูกชิ้นปลาทอดต้นนี่คืออะไรอ่ะนั่นเป็นชื่อเจ้าของนะต้นเนี่ยราชราชวัตร
เผ็ดอ่ะ
น้ำจิ้มข้นไหม เลย
เขาหนูลูกชิ้นปลาคุณเจลชิ้นอะไร
ลูกชิ้นปลา กินเต้าหู้เนี่ย
อร่อย ข้างในนิ่มมากเลยอ่ะไม่เหมือนแป้ง
อืม นี่ดูนี่เดี๋ยว ดูเดี๋ยวอันนี้น่ากินมากชิ้นเนี่ย ร้อน
ร้อนไหม
อืม อืม อืมกรอบอ่ะทุกคนเขาทอดดีมากเลย
ไปต่อหิวละ
ปะ
เดี๋ยวไปหลอกให้พี่เจ
ใช่
พี่เจ พี่เจ น่ารักอ่ะ
เออแล้วไง
ไอนิวยอร์ก
อืม
ว้าย ตกใจ เขาหาว่าหนูแกล้งเด็กปะเนี่ย
เนี่ยไปหยิกน้องเขาทำไม
เฮ้ย พี่เจ
เออ
น่ารัก
อย่าไปจับอย่าดำวางไว้
พี่เจ ไม่หนูว่าอันไหนพี่ตูนหนูว่านี้
อันไหน
เนาะ
จ้ะ
พี่เจพี่เจจ่ายให้เหรอ
ฮะ
พี่เจจ่ายให้เหรอ
จ้ะ เมื่อเช้าเรามาแถวยาวมากตอนเนี้ยเริ่มแบบเริ่มเริ่มเริ่มซาละได้กินแน่นอน อะไรอ่ะ <laughs> เอาอย่างละขีดครับ
นี่ มีกระเทียมด้วย คืออะไรอ่ะ
อันนี้หมูหมูอันนี้หมูทุกคนข้าวเหนียวนุ่มมาก
อืม มันมีพริกด้วย มันไม่ใช่กระเทียมเจียวทุกคน
อืม
มันคือไก่ทอดพริก
เราสั่งกระจายเลยทุกคน
อร่อย
อืม มีหนังไก่ติดอยู่ด้วยโอ้ทานออก อืม อืม ข้าวเหนียวดีมากอ่ะแล้วก็ทอดใหม่ๆเลย
อ๋อร้อน พริกหอมมาก
อืมกระเทียมอ่ะเขาใช้กระเทียมเนี่ยกระเทียมไทยเป็นกระเทียมเล็กมันจะหอมกว่ากระเทียมจีน
เขาไม่ได้ทอดพร้อมกันนะแต่เอามาผสมกันคืออร่อย
อืมเห็นว่าคนเยอะมากต่อแถวนี่ขนาดแบบสายๆแล้วนะกระเทียมดีมากเลย
ไปทุกคน
เอาชาใต้ขั้นเทพครับ
อาชาไทยค่ะ
นะครับเราก็โยนที่เจ้าชายชาเย็นนะทุกคน
เย็นชา
ชาเย็นเย็นชาหรือชาเย็น
เย็นชา
อืมของน้องเป็นอะไรนะ
ชาไทย modern ค่ะ
ชาไทยโมเดิร์นเป็นยังไงชาไทยโมเดิร์น
ก็ modern อ่ะ มันเป็นชาไทยกับชานอกผสมกันค่ะทุกคน
อืม อืม อืมชาสามส่วนของพี่อ่ะเป็นชาชาใต้ชาใต้เลย
แหล่งใต้เลย
ชาใต้นี่ เออ
<laughs> คิดได้ไงอ่ะ
พันพรื้ดิ เออ
ต่อต่อ
อ่าเป็นชาใต้นะ
ไม่เป็นภาษาใต้เลย อธิบายให้คนดู
รอรอรอ <laughs> วอร์มลิ้นวอร์มลิ้นอันนี้นะเป็นชาใต้นะทุกคนนะ ชิมแล้วนะรสชาตินะเหมือนแบบ
ที่เหมือนคนใต้เลย
เหมือนไหม คนตายนี่อันนี้คนตายไหม
<laughs> คนตาย
คนตาย <laughs> เหมือนชานมไข่มุกอะเคยชิมแล้วมันหอมกว่านี้นะชาใต้อะเพราะว่าพี่เคยทำงานที่มาเลเซียใช่ไหม
อืม เขาเขาน่าจะต้มมาแล้วแล้วเขาใส่กระติกไว้มันเลยอาจจะไม่ค่อยหอม
อาจจะเป็นที่ชาด้วย
ถ้าเขาทำสดๆน่าจะ
นะ อืม
อร่อย
โอเคเป็นแค่นี้
ไปค่ะ ท้ายด้วยแหล่งใต้ไปต่อกันเลยนี่
ไม่ใช่สิอะไรนะอ่ะไปไป นี่อะไรครับ
กะเพราเป็ดย่างพี่
กะเพราเป็ด
อันนี้จะเป็นผัดพริกขิงหมูกรอบ
เอ้ยโทษครับ อืม เอาอันนี้หนึ่งครับอ่ะขอกล่องนี้ดีกว่า รวมใช่ไหมแล้วก็อันนี้หนึ่งกล่องครับ ชื่อร้านว่า
เยสเป็ดครับผม
เฮ้ย
เฮ้ย
yes เป็ด
yes เป็ด yes
เป็ด
yes
เป็ด
อ่า
มีพี่มีกล่องนี้กับกล่อง
นี่ทุกคนไม่ใช่ นี่ เราได้มาแล้วบะหมี่เป็ดกับเป็ดย่าง
อ่า
แต่ว่า มันต้องหาโต๊ะนั่งกินนะคะ
หมูแบบ
กินตรงนี้ไม่ได้
ชุ่มฉ่ำมากเลยหมู อากาศก็ดีเหมือนกันนะ
อุ้ยผักสลัดน่ากินมาก
อืม นี่น่ากินมากทุกคน มีอะไรบ้างครับ
มีน้ำยาปู ถ้าเป็นชุดราดข้าวก็จะเป็นแบบนี้ลูกค้าตัวนี้มีขยำกุ้ง
อ๋อ
ตัวนี้พริกไข่ปูอันนี้แกงส้มครับ
เอาขนมจีนน้ำยาปูครับราดเลยทานเลยครับใช่ น่ากินมากทุกคนเขาไปออกครัวคุณต่อยมาด้วยนะ แต่ว่าตอนนี้ได้ออกบุญลิ้น นะ
กลิ่นหอมมากเลยอยู่ตรงนี้ กินข้าวละกา นี่เขาพูดแบบนี้
อ่า
กินข้าวด้วยกันไปกินขนมจีนด้วยกันไหม
ภาษาเหนือขนมจีนว่าอะไร
ขนมจีน
ขนมซาวน้ำปะ
ไม่ใช่ไม่ใช่
ขนมจีน
ขนมเส้น
เออขนมเส้นกึนกินกินกินขนมเส้นกินขนมเส้นกินขนมเส้น
กินกิน มันปลาแรดนะทุกคน
แปลแปลเลย
มันปลาแรดอ่ะ
กินขนมเส้นลากา
อ๋อ กินขนมเส้นต้อยกันไหมเจ้าใช่ไหม
เออ จริงๆเป็นคนชอบกินขนมจีนมากเลยนะเราต่อจากร้านเขาเลยคือ
ภาษาเหนือ อู้บะจ้าง
อันนี้คือใบอะไร
สารแหน่แฮ่
สาระเลวเฮ้ย
สารชั่ว หนูรู้แล้วอะไรแมงดา
เออ อะไรอะไรขโมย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 
โจร
เออเออ
อะไรนะอะไรนะ
ใบอะไรแมงอะไรแมงขโมยขโมยอ่ะแมงขโมย
แมงลัก
อ่าแมงลักโจรทุกคนโจรจะบอกว่าชอบกินขนมจีนมาก ชิมแล้วคือแบบรู้เลยว่า ยังไง อืม เห็นขนจมูกไหมทุกคน
ตัดหน่อยไหม แต่งหน่อย แต่งตรงหน่อย เป็นไง
มันอ่อนอ่ะมันอ่อนแล้วมันก็ขอให้ชิมน้ำจ้ะเฮ้ยมันอ่อนทุกคน
มันก็ผสมน้ำอ่ะทุกคน
มันอ่อนเพราะว่าเส้นมันเป็นเส้นมันเส้นมันใหญ่เส้นใหญ่แล้วก็
เส้นขนมจีน
อืมเส้นขนมจีนใหญ่แล้วก็เครื่องไม่ถึง คือน้ำมันอาจจะถึงพอมากินกับเส้นอ่ะมันมันมันอ่อนลงไปมันจืด
ร่อยจังฮู้ พี่เจกินดูอร่อยนะ
อืม
ไป อืมจืด
จืดไหม มืออาชีพมากเลยทุกคนดูดิไวมากอ่ะทำมาแล้วกี่ปีอะครับสิบปีแล้วทุกคนเป็นแจงรอนจากหนองมนนะหนองมนอยู่ที่ไหน
บางแสน
บางแสนแต่ก่อนอยู่บางแสน
แล้วตอนเนี้ยบางรัก
บางรัก
บางจาก
บางจากไปเรื่อย
บางทีก็หยุดบ้าง ห้ามหมู่บ้าง
เรา เออที่ห้ามา อืม หอมอ่ะ ร้อนด้วย
อร่อยหอม หอมมันกลิ่นใบมะกรูดเลยมีไหม
อืม มี
ใช่ไหม
ก็จะเป็นเหมือนทอดมันนั่นแหละไอ้ทอดมันทอดมันปลาอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเป็นแบบย่าง
ค่ะ ทอดมันปลากาย
ใช่กินได้หมดเลยทั้งไม้น่ะครั้งต่อไปอ่ะ น้องหวานไหมจ๊ะ
โอ้ยหวานอยู่แล้วไม่ต้องเติม
อะไรหวานหน้าหวาน
พูดได้หรือพูดได้เหรอออกอากาศไม่ได้
น้ำมะพร้าวสามขวดครับ ทุกคน อืมหนึ่งล้านเปอร์เซ็นต์น้ำมะพร้าว <laughs> น้ำมะพร้าว
แรงหนึ่งล้านเปอร์เซ็นต์ เอาไป
เรานี้หนึ่งกล่องครับ
อันนี้เหมือนลำไยเลยอ่ะ
ฮะเก๋า
เหมือนลำไยเลยอ่ะ
แล้วก็ขนมจีบกุ้งหนึ่งไม้ครับเราอิ่มมากเลยทุกคนแต่ว่า นิดนึงนิดนึง
น่ากินอ่ะ
รวมได้ไหมครับเป็นคนชอบกินติ่มซำมากแล้วเรามาเจอที่ตลาดนี้ก็คือ ต้องจัดนะน้องชอบกินติ่มซำป่ะ
พูดภาษาจีน ห่าวหว่อเจี้ยวอะไรดี
หวอเจียวเจ
ผิงกัว
หิงกัวเคี่ยวเรียก
เท่าไหร่คะ อะไรคุณพูดว่า
อืม ทุกคน
ราดน้ำจิ้มมาเหรอ
รอดแล้ว
งั้นหนูชิมเกี๊ยว
ให้ดูใกล้ น่ากินมาก
อุ้ยเนื้อโคตรดึงเลย
อืม หอมกุ้งอ่ะอร่อยนะแล้วก็แป้งดีมากเลยแป้งบางมากเลยอร่อยอ่ะ
มันร้อนมากคุณมันร้อนจนต้องคลายออก
น่าเกลียด เราต้องสู้ดิแล้วขนาดเราก็ต้องสู้ขนมจีบดีมากอ่ะละลายในปากเลยอ่ะมันแบบละลายเลยอ่ะ
นี่ร้อนไปพ่นควันมา แต่ว่านุ่มมาก
ขนมจีบขนมจีบละลายเลยอ่ะมันนุ่มมากแล้วมันก็แบบเขาทำยังไงอ่ะอย่าไปอ่านถามไปก่อนเขาทำยังไง
อันนี้นุ่ม
ลอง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 
เอาอันนี้ไส้แดงก็อร่อยค่ะน้อง
ครับ โอเคทุกคนนี่คือร้าน Yes เป็ดนะฮะ
Yes เป็ด
ที่เราไปซื้อมาเราต้องมานั่งทานที่นี่เพราะที่ร้านไม่มีที่นั่งให้เรานะ
Yes เป็ด
เนี่ยดูดิทุกคนเป็ดคือแบบหนังเหมือนเจลลี่เลยอ่ะดูดิ
ว้าว
เออว้าวใหม่
ว้าว
อีกรอบหนึ่ง
ว้าว
เออ ว้าวมันดีมากเลยอ่ะ หมูกรอบด้วยมีเส้นมีหยกด้วยนี่คือน้ำราดนะทุกคน ที่จะราดแล้วนะ
เอาเลย
นี่ทุกคน
กระเด็นโดนเลนกล้องด้วย เป็นไงคะ
อืม เครื่องดีอ่ะ
จิ้มอร่อย
อืม ดูนี่นะ นี่หมูกรอบ อืม
ฟันหักไหมอ่ะไหนดู
ไม่เคี้ยวฟันอยู่
อร่อยไหม
ดี นี่นะครับทุกคนอันนี้ก็คือฝรั่งไส้แดงนะเป็นของสามพรานบ้านฉัน บ้านฉันอยู่สามพราน แต่พี่ขอชิมก่อน เพราะว่าพี่จะแบบว่ากินฝรั่งบ่อยพี่จะรู้ อืม มันหอมอ่ะ เอาลองกินดิ กินเสร็จปุ๊บเสียงเน่อเลย
อืมหอมจริง
<laughs> หอมไหม
หอม
อืมอร่อยนะ มีเรื่องเสียเงินอีกแล้วทุกคนชอบร้านไหนที่สุด
ร้านเนี่ยที่ไปซื้อตุ๊กตา
เพราะว่า
พี่เจจ่ายร้านเล่นหนูชอบร้านไก่ทอดพริก
อ่า ไก่ทอดพริก
อร่อย
อร่อยจริงอันนั้นร้านนั้นอร่อยจริง
กระเทียมหอมพริกหอม
อืม
ก็มันหอม
มีกระเทียมหอมแล้วก็พริกหอม
ใช่
หอมแดงหอมใหญ่ ทุกคนเราซื้อมาเรากินกันเยอะมากเลยนะดูดิ
ใช่
มีแจงรอนมีน้ำมะพร้าวด้วยแต่น้ำมะพร้าวอร่อยจริง
ใช่
อืมแล้วก็ตอนนี้เราอยู่กันที่ มหาลัยมศว
ตอนนี้เหนื่อยก็เลยมาพัก
อืมมันร้อน
โอเคเพราะฉะนั้นวันนี้รู้สึกเป็นบุญลิ้นมากๆ
อ่า อืมที่ได้มาที่นี่นะแล้วก็ฟ้า
กดไลค์กด subscribe กดแชร์
กด ทุกคนเราลืมบอกนะคือตลาดเนี้ย เปิดตั้งแต่ตีห้านะถึงประมาณบ่ายสองแต่ว่าบ่ายโมงของก็เริ่มหมดละ จริงๆ แล้วก็มีวันอังคารกับวันพฤหัสแค่สองวันเท่านั้น อย่าลืมมาทุกคน บ๊ายบาย ตะลุยกินที่ตลาดนัดมศว
ตะลุยกินที่ตลาดนัดมศว.